นะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาลงหมายแม่น้ำปราจีนบุรีเช่นเคยครับวันนี้ฝนตกแล้วครับผม ช่วงเช้าออกมา ก็พลอยตลอดครับวันนี้เลยเลือกชัยภูมิใต้สะพานเช่นเดิมครับแต่อันนี้มาเป็นสะพานบ้านทามครับจริงๆมีน้าๆแนะนำครับให้เข้าไปทางโค้งน้ำนู่นนะครับปลาสวายกำลังเข้าแต่ ดูสภาพอากาศวันนี้แล้วครับผมดูแล้วน่าจะทั้งวันนะครับก็หลบเข้ามาใต้สะพานครับลองดูครับผม จะไม่ออกมาก็ไม่รู้จะทำอะไรครับก็เลย มานั่งใต้สะพานดูสักพักนึงครับผมดูจะมีตัวหรือเปล่าครับให้นาๆได้รับชมหรือเปล่าครับ นะท่านใดได้เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนกันด้วยครับให้กำลังใจกันในการทำคลิปครับผมเนื้อฝนตกฟ้าร้องก็ออกมาตกให้นาๆได้รับชมครับดูที่สภาพขมุกขมัวจะมีปลาหรือเปล่าครับสะพานบ้านทามครับ ก่อนแต่ก่อนก็เป็นหมายมหาชนหมายนึงครับช่วงนี้รกแล้วน่าจะปลาไม่ค่อยเข้าหรือยังไงไม่แน่ใจครับน่าจะเข้าไปตกข้างในครับแต่วันนี้ไม่ไปครับผมดูสภาพอากาศแล้วคงจะวิ่งหนีฝนกันนะมีร่มก็อันเล็ก ก็เปียกอยู่ดีครับใต้สะพานดีกว่าครับชัยภูมิช่วงนี้ ครึ้มฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับเดี๋ยวไปลองดูครับวันนี้จะเป็นไงเต้นบนตอหม้อเลยครับลุ้นครับผม ต้องยืนให้มั่นครับ ตั้งท่าให้ดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวไหลลงไปจากตอหม้อตกน้ำไปอีกครับ ต้องย้ำๆเลยครับรองเท้าลื่นครับนันยางเดี๋ยวลองลุ้นกันครับสาย10 โลมีแน่นอนครับวันนี้ เดี๋ยว หย่อนปลากดสักหนึ่งคันครับข้างตอหม้อครับผมลองดูครับผม ครับนั่งจิบกาแฟรอไปครับผม ขึ้นฝาขึ้นฝนอย่างนี้ออกไป ที่โล่งแจ้งก็ เปียกครับนั่งลุ้นอยู่ใน แถวตอหม้อครับพักผ่อนไปด้วยไปในตัวครับผม นี้ลองลงเบ็ด ลำ3 คันแล้วก็เหยียบปรากฏอีก1 คันครับลองดูก่อนครับเดี๋ยวค่อยเพิ่มทีหลังก็ยังไม่รู้หมายว่าจะมี ต่อหรือมีเบ็ดลาวเพราะเคยมาแล้วมีเบ็ดลาวมีอะไรอยู่เนี่ยครับเดี๋ยวลองดูสักชุดหนึ่งก่อนแล้วค่อยเพิ่มคันเบ็ดครับผม ไปครับ ติ๊งๆครับเหยียบปรากฏต่อหม้อครับแต่ไม่ยอม ฮุบครับ น่าจะ ตับมันชิ้นใหญ่ครับ ภาพหมายวันนี้ครับผม น้ำก็ไม่แรงมากครับออกขุ่นๆหน่อยครับผม ตั้งหลักปักฐานบนตอหม้อแล้วครับวันนี้ หลบฝนครับท้องฟ้าครึ้มอยู่ครับผม ดูเราจะทั้งวันนะครับ ลองดูครับวันนี้ ไปด้านนอกก็ ไม่ work ครับ ฟ้าครึ้มอย่างนี้ครับผม หาที่ร่มๆก่อนครับ ดูจะมีตัวหรือเปล่าครับผม น่าจะหมู่วานหรือวันไหนเลยมั้ง ครับนานาตอนนี้ผักตบ มาชุดใหญ่เลยครับ วางเบ็ดไม่ได้แล้วครับลาก ลุงตุงนางไปหมดแล้วครับผมเดี๋ยวต้องหยุดกันครับรอกันครับเดี๋ยวกู้คืนกันครับ ยาวเลยครับตอนนี้นี่ครับ พักเบ็ดกันครับเก็บเบ็ดครับผักตบ มาเยอะครับนานามาก็ยังไม่ได้ลงครับรอผักตบหมดกันครับผม มาเป็น แพเลยครับผม ลงไม่ได้ครับยกเบ็ดเมื่อยครับไม่ใช่ปลากินครับยกหลบผักตกครับ ลองดูสักพักลงเบ็ดไปใหม่แล้วครับผม ผักตบเริ่มนิ่งๆบ้างแล้วครับเดี๋ยวลองดูครับ ตอก็เยอะครับผม ฟางไปก็ติดหลายลูกเหมือนกันครับแต่ดึงมาขาด แต่กัวได้กลับคืนมาอยู่ครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผมจะมีตัวให้นานาชมไหมครับไปครับ ปลาเข้าตอ นาตอนนี้10 โมงกว่าเกือบ5 โมงแล้วครับ เงียบกิ๊บเลยครับยังไม่มีมากิ๊กกักกิ๊กกักมีแต่ปรากฏนะครับ เหยียบปรากฏดึงๆแล้วก็เข้าตอหมดเลยครับไม่ได้ตัวครับ ลองลุ้นอีกสักพักเที่ยงแก่ๆบ่ายครับไม่ดีก็คงถอยแล้วครับผม ไปครับผม นะตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่งแล้วครับเงียบกิ๊บเลยครับ นาข้างๆก็เงียบไม่มี มาสะกิดเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นไรเงียบดีจริงๆครับผมก็เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งครับ ไม่มีเข้าก็เผ็ดแล้วครับผมเดี๋ยวรุ่นอีกชุดหนึ่งครับผมครับนาตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสอง แล้วครับเงียบกิ๊บเลยครับวันนี้ก็คงเท่านี้ครับ วันนี้ไม่มีสักแต้มนะครับจะตอดยังไม่มีเลยครับผมก็ เดี๋ยวใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กำลังใจในการทำคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวดูหมายหน้าว่าเราจะพาไปไหนครับส่วนวันนี้ก็คงเท่านี้ครับผมเพราะว่า ฟ้าฝนก็มืดมาแล้วแล้วก็เงียบเลยครับผม วันนี้ครึ้มทั้งวันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ